วอลเลย์บอลสาวไทยแรงไม่หยุดอัดแคนาดาเก็บชัยชนะเนชั่นลีก week ที่ สอง ได้ สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ทางช่องมาอัปเดตรายการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกของสาวไทยในวันนี้ที่เจอกับแคนาดาสามารถเก็บชัยชนะได้สำเร็จ จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ วอลเลย์บอลสาวไทยยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแบบต่อเนื่อง หลังเอาชนะแคนาดาไปได้ สาม เซตรวด ประเดิมสนามเนชั่นลีก week ที่ สอง ได้อย่างยอดเยี่ยม ทะยานขึ้นมารั้งอันดับ สอง ชั่วคราว โดยมี สิบเอ็ด คะแนนเท่ากับญี่ปุ่น ทีมอันดับ หนึ่ง ของตารางคะแนน การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ สอง ที่สนามสมาร์ทราเนต้าโคลิเซียม ที่เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาวไทยประเดิมสนามในสัปดาห์แรกได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยผลงานชนะ สาม แพ้ หนึ่ง รั้งอันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนน ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการลงสนามนัดแรกวอลเลย์บอลสาวไทยพบกับแคนาดา โดยเกมนี้รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น นักแสดงซึ่งเป็นแฟนคลับของวอลเลย์บอลสาวไทย ได้เดินทางไปยังประเทศฟิลิปปินส์เพื่อเชียร์ทีมสาวไทยด้วย เกมนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอน ปรับทัพเล็กน้อย ส่งผู้เล่นลงสนามประกอบด้วย แก้วกัลยากมุลทลา พร้อมด้วยสิริมามานกิจ มือเซตที่ได้ลงเล่นเป็นครั้งแรก ชัชชุออนโมกศรี พิมพิชยากกรำ หัตถยาบำรุงสุข อัชราพรคงยศ และมีณัฐพรสนิทกลางเป็นตัวรับอิสระ ผลการแข่งขันปรากฏว่าสาวไทยแม้จะเจอผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่าอย่างแคนาดา แต่ทว่ายังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เอาชนะไปได้ในที่สุด สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ โดยเกมนี้พิมพิชยากกรำเป็นผู้เล่นไทยที่ทำคะแนนได้มากที่สุด โดยทำไปทั้งหมด ยี่สิบ คะแนน ส่งผลให้วอลเลย์บอลสาวไทยเก็บเพิ่มอีก สาม คะแนน รวมชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง มี สิบเอ็ด คะแนน โดยโปรแกรมนัดต่อไปสาวไทยจะพบกับโปแลนด์ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาเวลาประเทศไทย ที่สนามสมาร์ทออราเนต้าโคลิเซียม ช่องวัน สามสิบเอ็ด ถ่ายทอดสด ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย และข่าวสดออนไลน์นะครับ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันล่าสุด สาวไทยเอาชนะทีมจากแคนาดาได้สำเร็จ สามต่อศูนย์ เซต และพรุ่งนี้เราจะพบกับทีมโปแลนด์ จะแข่งขันเวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยทางช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมไทยสุดแรงอีกครั้งหนึ่ง เพื่อส่งใจให้สาวไทยคว้าชัยอีกครั้งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ